ก็สำหรับชุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่มีงบไม่ถึงหมื่นเนี่ยคุณจะพลาดมากๆถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนัทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมา unbox ตัวชุดกลอง Avatar เอส ดี หกหนึ่ง สี่ เนาะก็สำหรับชุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่มีงบไม่ถึงหมื่นเนี่ยคุณจะพลาดมากๆถ้าคุณไม่ได้ดูคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองประกอบกันดูดูไปพร้อมๆกันเลยครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาตัวนี้แบบตัวจริงเลยแล้วก็จากที่รู้มานะครับว่าตัวนี้เนี่ยในราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยเป็นหนังมุ้งด้วยนะครับตัวฮาร์ดแวร์ก็ถือว่าเกินราคานะถือว่าคุ้มมากครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันเลยครับว่าข้างในเขามีอะไรมาให้บ้างไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เราแกะกล่องกันแล้วนะ ผมเพิ่งเปิดออกมานะ ข้างในมีอะไรเยอะมากเลย อย่างแรกเลยที่เปิดขึ้นมาเราจะเจอตัวนี้ครับ จะเป็นชุดคู่มือต่างๆ แล้วก็วิธีการประกอบ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เขาให้มามีทั้งหมด สิบสาม อย่าง ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าจากที่แกะหลายๆกล่องมาก็บางอันก็ไม่มีคู่มือมาให้ ก็ลำบากนิดนึงนะฮะ อ่ะ ต่อมาอย่างแรก อ่ะ เจ้ากล่องนี้เลยเป็นโมดูล เป็นโมดูลอวตารนะครับ เป็นโมดูลเล็กกระทัดรัดนะ ดูแล้วจากที่ดูค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้อุ้ยผมเซอร์ไพรส์มากเลย ตัวนี้เขาแถมนี่มาให้ด้วย ตัวเปลี่ยนแปลงหัวนะครับ จากแบบหัวแจ็คเป็นใส่เสียบหูฟังเล่นได้เลย ดีมากเลยตัวนี้ ถือว่าเฟี้ยวเซอร์ไพรส์มากเลยนะ โอ้ยเกือบหล่น <laughs> ต่อไป อ๋อ ตรงนี้เป็นหนังมุ้งครับ เป็นตัว pad เนาะ ตัว pad ต่างๆ ที่เขาให้มาแต่ละอันเนาะ ดูค่อนข้างแข็งแรงทนทานดีนะตัวหนังผมว่าใช้ได้เลยนะ เฮ้ยมีสามารถนี่ปรับจูนได้ด้วย ปรับจูนใช้กุญแจกองขัน touching ให้มันตึงให้มันหย่อนได้ตามที่ถนัดเลย เจ๋งมากเลย คุ้มราคามากๆเลย มาดูกล่องถัดไป pad เขาน่าจะให้มาประมาณสี่ pad นะครับ ผมคาดว่านี่น่าจะเป็นกล่องแบบลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน เนาะ โอ้ ต่อมาอันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า เรามีโมดูลแล้วเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเคเบิลต่างๆนะครับ ที่ไว้ต่อกับ pad กับตัวอื่นๆนะฮะอ่ะ มาดูอันนี้ อ่า อันนี้เป็นตัวฉาบนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ฉาบ Ride Crash แล้วก็ Hi-Hat มาเนาะ ก็ใช้ได้ครับ ตัวฉาบเขาก็เป็นไม่ได้ดูแบบก้องแก๊งนะ จากราคาแล้วมันดูดีทีเดียวเลยแหละ จากตัวฉาบจากที่ผมจับทัชชง touching แล้ว ต่อมาเป็นอะไรนะ โอ้เจ้ากล่องนี้เป็นตัวที่ไว้ใส่พวก cymbal พวกแป้นฉาบนะครับใส่มารวมในกล่องนี้กล่องเดียว ตัวนี้คืออะไร ว้าวตัวนี้ก็เป็นขาประกอบเป็น stand ต่างๆเนาะผมจากที่ดูวัสดุแล้วนะขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับขาเป็นน่าจะเป็นเหล็กแข็งแรงใช้ได้เลยใช้ได้เลยดีดีดีเดี๋ยวเรามาประกอบกันเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไง เฮ้ยเฟี้ยวจังนี่เขาแถมไม้กลองมาให้ด้วย ไม่ใช่ไม้กลองแบบสามสิบบาทที่เราซื้อได้เลยนะอันนี้เป็นไม้กลองแบบเกรดค่อนข้างดีครับเกรดค่อนข้างดีดีกว่าที่เจอมาเราไม่ต้องซื้อไม้กลองด้วยเป็นไงคุ้มมากๆเลยอันนี้ก็จะเป็นขาตั้งต่างๆครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าขาตั้งอันไหนเป็นเป็นเป็นขาตั้งอะไรนะเพราะเดี๋ยวต้องมาดูคู่มือไปพร้อมๆกับคนดูนั่นแหละครับอันนี้ไม่ได้ใส่กล่องมาให้อันนี้ไม่ได้หลุดจากกล่องนะ อันนี้คือใส่มาในกล่องใหญ่เลย อ่ะกล่องจิ๋วยาวๆสองอันนี้เป็นอะไรครับมาลุ้นกัน อ่าอันนี้เป็น pedal pedal ที่เขาให้มาก็อ๋อชุดชุดนี้จะเป็นสอง pedal เนาะไม่ได้มีขา hi-hat มาให้นะแต่ว่าจากที่ลองแบบบีบๆดู touching ไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้น่าเกลียดไม่มีเสียงออดแอดอะไรเลยแล้วดูค่อนข้างลื่นนะเดี๋ยวเรามารีวิวให้อีกทีว่าตอนตีเป็นยังไงนะ อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็น pedal เหมือนกันครับ อ่ะทายไม่ผิดผมนี่เก่งจริงเชียว อ่าเหมือนกันครับ pedal สองอันเหมือนกันค่อนข้างดีเลยเอ้ยเขาให้อะไรมา Magic Strap Option Accessory ไม่รู้เหมือนกันครับ อ๋ออ๋อผมผมเห็นแล้วอันนี้เป็นตัวกันลื่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตีนตุ๊กแกเหรอใช่ไหมตีนตุ๊กแกป่ะ ลองดูลองดูอ๋อนี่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 เป็นตีนตุ๊กแกเฮ้ยถือว่าใส่ใจรายละเอียดใช้ได้เลยเขาให้ตีนตุ๊กแกมาด้วยแบบกันลื่นไงอ่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าตีนตุ๊กแกหรือเปล่านะแต่ว่านั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับเข้าใจตรงกันว่ามันไว้กันลื่นอ่ะเออไว้ติดกับพรมเพื่อไม่ให้ pedal มันลื่นให้มาสองอันก็น่าจะคนที่แบบว่าปูพรมเนาะก็ตัวเนี้ยติดไว้เป็นกาวสองหน้าติดไว้เลยติดไว้อย่างนี้มันก็จะไม่ลื่นมันก็จะดูดติดกับพรมเลยดีดีดีเพราะว่าเรามีปัญหาบ่อยมากเลยเวลาเหยียบแล้วเขย่าขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รืด ลื่นนะฮะเฟี้ยวเฟี้ยวครับก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาให้มาก็จะมีประมาณนี้ครับตอนนี้กล่องกองเต็มพื้นเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะเป็นไงมาเห็นไปพร้อมๆกันนะครับผมก็จะเพิ่งประกอบครั้งแรกเหมือนกันเพิ่งเห็นโฉมหน้าค่าตาของฮาร์ดแวร์แต่ละอย่างพร้อมกับท่านผู้ชมเลยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในจะมีอะไรมาให้บ้างแล้วก็หน้าตามันจะเป็นยังไงตอนประกอบเสร็จแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอย่างแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับ เห็นแท่งนี้ไหมแท่งนี้มันไม่มีตันอะไรเลยอะแท่งกลวงเนี่ยให้ท่านผู้ชมอะเอาแป้นเนี้ย แป้นทอมเนี่ยใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนอย่าลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหากุญแจกลองมันให้เจอครับเจ้าตัวนี้ผมหามันมาเรียบร้อยแล้วถ้าหาไม่ได้ประกอบไม่ได้นะนี่ หันเข้าไปเลย ประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อน แล้วเราค่อยเซตให้มันเข้า position เข้าตำแหน่งของเราเนาะ อันดับที่สอง จำหน้าตาขาเจ้าตัวนี้ไว้ดีๆ ขาที่ข้างล่างมันเป็นจุกยางเห็นไหมเป็นตันๆเนี่ยตัวนี้เห็นไหมขาตัวนี้ แล้วก็ มีที่ต่อสามอันนะ ตัวนี้มันจะเอาไว้เชื่อมกับขานี้ ขานี้เหมือนกันเห็นไหมหน้าตามันเหมือนกันเลย มีสองอัน อันนี้มีสามอัน สามอันจะอยู่ฝั่งซ้ายของเรานะ อันที่มีข้อต่อสองอันเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาของเรานะครับ ตัวบนสุดจะเป็นตัวเชื่อมนะ จะเป็นตัวเชื่อม ข้อบนสุด ข้อเชื่อมบนสุดนี้ ข้อนี้นะ ข้อนี้ อ่า เห็นไหมมันจะเชื่อมเข้าหากัน โดยใช้เหล็กอันนี้เป็นตัวกั้น อ่า อ่ะ ลองครับ อ่า นี่ได้สองอัน อย่าปล่อยมือจากมันนะ ผมบอกก่อน <laughs> พังนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ประกอบขาสองฝั่งเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะ รูปร่างหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ พอเห็นภาพยัง ยังใช่ไหมครับ ผมก็ยังไม่เห็นภาพครับ ต่อมาดูเจ้าขานี้ไว้ครับ ขานี้ ขาที่เป็นจุกยางอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีข้อหนึ่งข้อ จริงๆมันมีสองอัน ให้มาสองอัน ในถุงให้สองอัน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ทุกอย่างเท่ากันหมด อ่า อันนี้ไม่ fix สลับกันได้ เราจะใช้ฝั่งซ้ายก่อนนะ ฝั่งซ้ายจะใช้แท่งนี้ แท่งที่มีสองแง่ง เห็นไหม เพราะว่าอันนี้จะเป็นฝั่ง hi-hat และโมดูลต่อเข้าหากัน เหมือนกันครับ คราวนี้เราจะต่อกับข้อที่สอง เราจะต่อจากตัว main หลักก่อนเนาะ พยายามต่อจาก main หลักครับ มันจะได้ต่อง่ายกว่า ต่อกับข้อที่สองของฝั่งซ้ายเห็นไหม ฝั่งซ้ายมีสามข้อ ยึดเรียบร้อยใช่ไหม แล้วเราขานี้มาต่อเข้าหากัน คราวนี้ครับ เราก็ขันความสูงของตัวให้มันพอดีกันก่อน ขาฝั่งขวาของเราก็จะเป็นขาแบบแท่งล้นๆเลย แท่งเหล็กล้นๆนะ อันนี้ไม่ได้เอาไปไว้ให้ตีกันนะ ไม่ใช่ท่อแอร์เล่นตลกนะครับท่านผู้ชม ก็ต่อเข้าไปเลยครับ ต่อกับขานี้รูปร่างแบบเดียวกัน เราจะต่อเพื่อเป็นฝั่งขวา อันแน่เราเกือบลืมนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง เจ้าตัวนี้ระบบของมันอะคือตัวแพดอะมันจะต่อกับตัวขาโดยตรงเลย ตัวนี้มันจะไม่มีข้อแยกนะซึ่งทั่วไปเขาจะมีข้อแยกให้บางอัน เพราะฉะนั้นนะฮะใส่มันเข้าไปก่อน เพราะถ้าคุณไม่ใส่มันเข้าไป คุณจะต้องรื้อมันออกมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะใส่เจ้าตัวนี้นะ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน อย่าเพิ่งซีเรียสมากนะฮะกับ ตำแหน่ง เฮ้ยแต่จริงๆเขาออกแบบมาดีเลยนะ เพราะว่าไอตัวขาฮาร์ดแวร์ความสูงที่เขาให้มาเนี่ยผมผมรู้สึกว่าค่อนข้างพอดีกับสรีระนะโหนี่เขาก็ให้มาสูงได้อยู่นะเนี่ยเนี่ยผมลองขันขึ้นสุดเนี่ย สำหรับใครที่จะซื้อไว้ให้น้องๆหนูๆหรือลูกๆหลานๆที่บ้านได้ซ้อมได้ตีกลองหัดตีกลองอะไรเงี้ยครับสบายเลยครับชุดนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างให้เหมาะสมกับเด็กมากๆเลยตัวฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยในการปรับให้ต่ำเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ มันง่ายมาก มันค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับเด็ก เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ แบบว่าเด็กๆเวลาตีกลองไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยขาไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็ต้องปรับตัวกลองให้มันต่ำลงเหมาะสมกับสรีระของผู้ตี ตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลย นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมทอมหนึ่งทอมสอง floor tom เห็นไหมครับ ต่อมาอีกหนึ่งขั้นตอนจะต่ออะไรอีกดีวะ <laughs> ต่อ snare ขอ snare ครับ เป็นไงผมมีลูกมือด้วย จะต่อกับตัวล่างสุดของ pad ที่เขาให้มาเห็นไหม อ่ะ นี่มันจะมีแง่งเข้ามา เห็นปะ ชึบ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 ขัน ถ้าขันผมทุเรศมากเลย อย่าคิดไปไกลนะท่านผู้ชม หรือต่อฝั่งไหนดีอะต่อจะต่อฝั่งไหนก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็ได้ ต่อฝั่งนี้น่าจะเซตง่ายกว่านะ เพราะนั่นจะอยู่ center ไม่สิ ขอโทษครับท่านผู้ชม นั่นไงจนได้ ผมบอกแล้ว เอางี้แล้วกัน ขออนุญาตกลับไปแก้ไขครับท่านผู้ชม เป็นอย่างนี้ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยไว้เซตง่ายๆ เคล็ดลับอันนี้เลย ผมเอาขาตัวฝั่งซ้ายเนี่ยของกลองเนี่ยที่เราต่อไปสองแง่งเนี่ยสองแง่งเนี่ยที่ต่อโมดูลกับ hi-hat เนี่ย ผมว่าต่อกับอันล่างสุดดีกว่า เพราะว่ามันจะมีตัว stand hi-hat เด้งขึ้นมาให้อีก อันนี้ตัว snare นี่ใช่เลยเห็นไหมตัวขา snare มันก็จะพอดีเป๊ะๆเลย อ่า ขา snare เนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมชอบแบบ snare สูงหน่อย ถ้าชอบตั้ง snare สูงหน่อยก็ตั้งแบบนี้ดีกว่า เซตง่ายกว่าท่านผู้ชม แต่ก็นานาจิตตังครับ เรื่องนี้ก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อ่ะอันนี้ก็จะ snare แล้วรูปร่างก็จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของมันแล้วครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ผมมีลางสังหรณ์ว่าเราจะต้องใช้มันอีกเยอะ ต่อมาก็จะเป็นขา cymbal ต่างๆเนาะส่วนตัวผมก็จะต่อนี้ไปก่อนเลย เห็นไหม อ่ะ คราวนี้เราก็ อ่ะได้ใช้อีกรอบนะเห็นไหม ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวผมจะชอบให้โมดูลมันอยู่ถัดไปทางซ้ายหน่อย ผมก็จะเอาโมดูลมาไว้ตรงนี้เอานี้ขาเนี่ยผมก็เลยจะเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า จริงๆเนี่ยข้อดีของชุดนี้คือไอตัวขาพวกนี้เห็นไหมครับเขาให้มาเป็นบูมหมดเลยนะเห็นไหมปรับใกล้ไกลสำหรับคนแขนสั้นอะไรเงี้ยสำหรับน้องๆหนูๆอย่างเงี้ยสามารถปรับได้หมดเลยเห็นไหมตัวนี้ดีมากอันนี้ชื่นชมเลยนะฮะอ่าโอเคไหมที่เหลือง่ายแล้วท่านผู้ชม ที่เหลือง่ายจริงๆอ่ะโมดูลอันนี้เจ้าโมดูลนะครับเจ้าโมดูลตัวนี้อ่าผมดูแล้วโมดูลค่อนข้างใช้ง่ายครับน่าจะใช้กันไม่ยากน้องๆหนูๆน่าจะไปปรับกันเองได้ไม่น่าซับซ้อนมากเดี๋ยวเราอาจจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าโมดูลเขาให้อะไรมาบ้างนะครับในตัวโมดูลตัวนี้ข้อดีของมันคือเซตง่ายมากแล้วก็ใช้งานง่ายไม่น่าจะซับซ้อนอะไรมากมายอ่าเราก็ขันเข้าไปครับนี่นี่นี่อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะถ้าเราตั้งอย่างเงี้ยเราจะขันข้างบนไม่ได้ด้วยหมุนตรงนี้เลยสลับกันได้เห็นปะมันสามารถดัดแปลงได้ให้เข้ากับคนตีแต่ละคน อุ้ยเจ็บตีมือ <laughs> นี่เห็นไหมเราก็ขันให้มันแน่น อ่าข้อควรระวังนะครับสำหรับการเซตกลองคือเวลาเราขันพวกนี้ครับอย่าขันแน่นมากมากเกินครับเพราะว่าบางทีการขันแน่นเกินไปเนี่ยในการเคลื่อนย้ายเราต้องมาคลายถ้าเกิดเราลืมคลายปุ๊บเนี่ยตัวพลาสติกที่ติดอยู่เนี่ยมันจะแตกหรือเกิดการเสียหายได้เนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ขันกับพลาสติกอย่าขันแน่นมากครับเชื่อผม safe ไว้ดีกว่าอ่ะเห็นไหมรูปร่างชัดเจนขึ้นแล้วชิ้นส่วนต่อไปที่เราจะทำกันคือติดตั้งส่วนบนก่อน setting ฉาบ cymbal ต่างๆ pad cymbal ต่างๆก่อนเนาะฉาบต่างๆ cymbal เขาก็จะให้ตัวแป้นของฉาบมาสามอันเนาะนี่จะเป็นระบบ hi-hat เดี่ยวเนาะก็จะไม่วุ่นวายมากประกอบง่ายข้อดีของ hi-hat เดี่ยวก็คือประกอบง่ายครับ สบายๆตัวนี้ก็จะต่อได้เลยข้างหลังตัวนี้ประกอบด้วยกันได้หมดเลยนะไม่ได้ fix เพราะว่ารหัสเดียวกันบาร์โค้ดเดียวกันอยู่ข้างหลังด้านหลังของมันก็ใส่ได้เลยครับตามใจอยากเอาใบไหนไป ใส่ตรงไหนก็ใส่เลย <laughs> Ride cymbal เราก็จะใส่ตรงนี้ข้างหลังมันจะมีล็อกไว้ให้ครับร่องเนี้ยซึ่งมันจะเข้ากับร่องอันนี้พอดีร่องตรงนี้พอดีก็ใส่ให้มันเข้าร่องกัน นะที่ใส่ก็เห็นไหมเห็นร่องมันก็ใส่ อ่าเห็นไหมคราวนี้ แล้วเราก็ขันเข้าเลยองศาฉาบเราก็หมุนได้ก่อนหมุนแล้วก็นี้แล้วก็กุญแจกลองขันไปเลยขันให้มันเป็นฝั่งที่เราตีแล้วเราก็ขันล็อกไปเลยครับเพราะมันจะได้ไม่หมุนบ่อยๆองศาวิธีปรับอธิบายไปเลยทีเดียวแล้วจะได้ประกอบที่เหลือได้เลยนะขันอันนี้เพื่อเอียงขึ้นลงนะครับ สามารถดึงเข้าดึงออกได้เห็นไหมก็ตามถนัดเลยครับปรับได้ค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างเลยผมรู้สึกว่าดีดีครับดีวิธีเดียวกันกับทุกอันครับทุกใบเหมือนกันถ้าเราเซียนแล้วเราก็จะทำแบบนี้ก็ได้ครับตั้งขาตรงไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหมุนทีหลังจริงมันก็ไม่ได้ fix หรอกครับไม่มีวิธีที่แบบว่า ตายตัวอะไรมากมาย โอเคครับนี่ก็หน้าตาก็เริ่มชัดเจนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ pedal นะขอ pedal หน่อยครับนี่ครับนี่ครับตัว pedal เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยนะ ยังไม่เข้าใหม่เห็นไหม ตัว pedal เหมือนกันครับสองตัวรหัสเดียวกันแต่จริงๆอันนี้ไม่เขียนไว้ให้เนี่ยแล้วเห็นนะเห็นไหมข้างหลังมีเขียน hi-hat ไว้ให้ ขอดูอีกตัวนึงหน่อยครับอันนี้ผมดูไปพร้อมคุณผู้ชมนะอ่าจริงๆเขาให้มาเหมือนกันมันคือตัวรหัสเดียวกันเพราะฉะนั้นตัวไหนอยู่ซ้ายอยู่ขวาก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดตัวนี้ไม่ใช่หัวกระเดื่องใหญ่อะไรมากมายก็จะเป็นไว้สำหรับขนย้ายง่ายๆพื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยชุดนี้นี่แบบว่าตอบโจทย์มากอันนี้เราวางแบบอิสระได้เลย วางให้แบบ เราเหยียบแล้วถนัดอะวางในตำแหน่งที่ที่เราโอเคนะอ่ะผมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมนะครับผมบอกไว้ว่าเขามีไอ้เจ้าอันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ในกองของเราเหมือนกันว่าสรุปมันเรียกว่าตีนตุ๊กแกหรือตีนตะขาบหรืออะไรสักอย่างครับช่วยใครรู้ช่วยช่วยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้หน่อยนะเขาเรียกว่าอะไรแต่เอาเป็นว่ามันคือกาวสองหน้าครับไว้ติดกับตัว pedal แล้วแต่ครับว่าชอบติดอย่างนี้ชอบติดข้างหน้าหรือชอบติดข้างหลังของ pedal ใครที่สำหรับปูพรมครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวกันลื่นได้ดีมากนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็นตัวกันลื่นที่ดีมากเพราะตัวนี้ตัว pedal มันไม่ได้มีหมุดมาให้อะเนาะแต่สำหรับใครไม่ได้ปูพรมนะครับเจ้าตัวนี้เขาให้เป็นแผ่นยางมาไว้กันลื่นได้ดีเหมือนกันก็ใช้ได้อยู่ครับเอาไป adapt ได้ตามการใช้งานนะเห็นไหม Pedal ใช้ได้เลยนะ ผมรู้สึกว่า touching ก็ก็ถือว่าดีเลยแหละ อ่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการประกอบกลองนี้แล้วครับ ก็นี่ในถุงอยู่ในถุงนี้หมดเลย ถุงนี้ก็จะมีประกอบไปด้วย อันนี้จะเป็นสายเคเบิลต่างๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าง่ายมาก ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อะแดปเตอร์ไว้ต่อไฟเข้านะครับ อันนี้เป็นสายไว้ต่อกับอะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งอ่า นี่สุดยอดมากเขาให้นี้มาด้วย เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ามันคือเรียกว่าตีนตุ๊กแกหรือตีนตะขาบ เอาเป็นว่าเป็นที่รวบสายแล้วกัน ไม่ให้สายมันรุงรังเนาะ มาดูกันว่าเราจะใส่ประกอบต่อสายมันยังไงเนาะ ขั้นแรกก่อนวิธีที่ง่ายที่สุดของเราคือ เสียบอะแดปเตอร์นะ ประกอบนี้รู ผมว่าน่าจะประกอบกันได้แหละเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะคลายตามความไกลของปลั๊กของเรานะ สายที่ให้มาก็ค่อนข้างมีความพันยุ่งเหยิงประมาณนึง แต่ต้องใช้สมาธิในการคลี่สายมันหน่อย แต่ก็ก็ไม่ได้ยากเกินไป เจ้าตัวสายหัวนี้ครับ เก้าโวลต์ แล้วก็ต่อกับเข้า ดี ซี เลย ช่อง ดี ซี นะ ตรงนี้เข้าได้เลยครับ ปึ๊บ อ่า ต่อมาเขาเรียกว่าสายอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ตัวเดียวเสียบง่ายมาก ตัวเนี้ย เนี่ยเสียบกับข้างล่างเลย ข้างล่างของโมดูล อ่า โมดูลข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดูให้ตรงร่องอะครับ ไม่ยากหรอก ไม่เกินความสามารถเราอยู่แล้ว อ่า ขั้นตอนต่อไปง่ายมากๆ โอเคครับ ต่อมาก็จะจะต่อง่ายมากครับ สายพวกนี้ก็มันจะเขียนชื่อไว้หมดเลยครับ แถบสีขาวเนี่ยเนี่ยเขียนชื่อว่าแถบเนี้ย snare เป็นทอมหนึ่งเห็นไหมครับ มันจะเขียนไว้หมดเลย แล้วก็แค่ต่อตามตำแหน่งต่างๆ อ่ะ อย่างเช่นที่ง่ายที่สุด อ่ะ hi-hat pedal นะครับ ตัวนี้เขียนว่า hi-hat pedal นะ เราจะต่อเข้ากับ pedal ฝั่งซ้ายของเรา แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเลยเบาะเห็นไหมดังกรอบ ผมจะไล่เรียงตามตำแหน่งที่อยู่ใกล้ผมก่อนแล้วกัน ผมก็จะหา hi-hat ก่อน hi-hat เห็นไหมตัว cymbal ก็จะน่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ รูจะอยู่ตรงนี้ อ่า รูอย่างนี้ เสียบเข้าไปเลย เบาะ ไล่เรียงเลยครับ เรียงไปเลย เรียงไปเลย มีอะไรอีก snare snare ผมเดาว่านี่น่าจะ snare ไม่ใช่ ทอมหนึ่งครับ เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเขารวบสายมาให้ประมาณหนึ่งแล้วนะเราก็ต่อง่ายให้พอดีกับตำแหน่งของแพดกลองอยู่แล้วเนาะสายสั้นก็อยู่ใกล้อะไรเงี้ยครับ อ่ะเห็นไหม เฮ้ยหน้าตาเท่อยู่จริงๆอ่ะอันนี้คือเขาแถมมาให้ท่านผู้ชมแต่ดูดีๆนะดูในโมดูลเห็นปะมันมีรู aux มาให้อยู่แล้วเห็นปะใจดีเนี่ยเขาแถมมาให้แล้วก็มีปุ่มมี phone ซึ่ง phone นี่ก็จะเป็น output สมมุติเราอยากต่อกับ amp ออก amp ก็ใส่แจ็คมาเสียบรูนี้ได้ถ้าเกิดอยากใส่หูฟังเราก็ใส่โดยตรงอันนี้ได้เลยก็ได้ไม่ต้องผ่านหัวแปลงนี้เห็นไหมหรือว่าบางทีหูฟังดีๆแพงๆก็จะเป็นหัวนี้มาให้เลยเสียบเข้าได้เลยแต่อีกทางนึงคือเราสามารถต่อออกคอมได้เป็นสาย ยู เอส บี ธรรมดาเลยครับสายเครื่องปริ้นเราเนี่ยแหละต่อได้เลยต่อเข้าโปรแกรมอัดได้เป็นไงคุ้มราคาไหมท่านผู้ชมฟังก์ชันค่อนข้างแบบ work มากเลยอะหลังจากนี้คือเราต่อระบบเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผมผมก็จะ set up นิดหน่อยตามตำแหน่งต่างๆที่เราถนัดอะไรเงี้ยตามสไตล์เราเลยครับว่าเราจะเอาอะไรอยู่ห่างตรงไหนใกล้ไกลสูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยว นะ ผมก็จะเซตประมาณนี้แหละ พร้อมตีเนี่ยทัชชง touching มันก็จากที่ลอง touching เบื้องต้นเนี่ยผมว่า น่าสนใจ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราอาจจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างเกี่ยวกับโมดูลเป็นยังไงการใช้งาน แล้วก็รีวิวการเจาะลึกว่าการใช้งานของมันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าน่าจะชอบกันนะกับการประกอบกลองให้ดูเผื่อเป็นแนวทางให้ใครที่ซื้อกลองรุ่นนี้ไปเนี่ยหัดประกอบไปพร้อมๆกันได้ ผมก็เรียนรู้และอธิบายมาให้อย่างครบถ้วนที่สุดเท่าที่ตัวผมรู้แล้วนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe Music Me นะครับใครอยากได้กลองชุดราคาคุ้มค่าที่เป็นหนังมุ้งแบบนี้เนี่ยฮาร์ดแวร์ดีๆแข็งแรงคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกมีช็อป ดอท คอม นะครับก็จะขึ้นลิงก์ให้ตามนี้ นะครับแล้วฝากกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Music Me แล้วก็สินค้าดีๆที่มีคุณภาพจาก Music Me ด้วยนะครับวันนี้ผมนัดลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย